แนะนำอีกหนึ่งร้านอร่อยของตลาดศิริพลาซ่าหลังบริษัทซีเกทสูงเนินค่ะ ปลาเผาร้านนี้นะคะ น้องเขาขายดีมากๆ ที่เด็ดของเขาอยู่ที่น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ แล้วปลาเขาก็สดนะคะ ปลาเผาจ้า หมดแล้วจ้า ออเดอร์ปังๆค่ะ ตลาดศิริพลาซ่านะคะ กี่ตัวน้องวันนี้
จ๋าหกสิบสองตัวค่ะ
หกสิบสองตัว
อ่า
อืม เจอเหมาค่ะ เจอเหมา แต่ร้านนี้ขายดีมากๆนะคะ น้ำจิ้มเขาอร่อยค่ะ ปลาก็สด ตลาดศิริพลาซ่าหลังซีเกทสูงเนินจ้า นี่นะแม่ค้า
อืม
นี่ เขามีงานอะไรเนี่ย เขามาเหมา
ไม่พี่เหมือนเขาเอากลับบ้านคนละตัว
อ๋อกลับบ้านคนละตัว
จ้ะ จ้ะ
แล้วเราไปส่ง
เขาถามกันใช่ส่งลงหน้าโรงงานพี่
อ๋อ
จ้ะ เขาอยู่ไกลแล้วนี่เหมือนไม่มีอะไรกิน เพราะเงินออกเมื่อวานไงพี่วันนี้ก็เลยสั่งกันจ้ะ
อ๋อ โอ้ย ดีจังเลย โอ้โห
จ้ะ
สุดยอด แล้วไปส่งกี่โมงคะเนี่ย
สองทุ่มค่ะพี่
สองทุ่มอ๋อ
จ้ะ
ทันอยู่เนาะ
จ้ะ
โห สุดยอดเลยอ่ะ
จ้ะ
เคล็ดลับออเดอร์ปังๆนะคะ ปลาเผาร้านนี้เนาะ นอกจากจะขายหน้าร้านแล้วนะคะ น้องเขาก็รับออเดอร์ทางออนไลน์ด้วยนะคะ เขาก็รวมตัวกันสั่งนะคะ พนักงานโรงงานอื่นรวมตัวกันสั่งแล้วน้องก็รวมออเดอร์ไปส่งทีเดียวค่ะ